นิมนต์หลวงพ่อ
เจริญพรอ้าวหนูแม่ไปไหนแล้วลูก
แม่ไปทำงาน หลวงพ่อผมมีอะไรถามหน่อยพยัญ
ถามอะไรลูก
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัว ตัวไหนโง่ ตัวไหนฉลาด
อ๋อ แม่เด็กจะเล่นกับหลวงพ่อใช่ไหมไอตัวที่โง่คืององูลูก
ผิด คอควาย
ควายโง่อ้าวแล้วไอตัวที่ฉลาดล่ะลูก
หอหีบ
เฮ้ยมันฉลาดยังไง
มันมีสองหัว
หอหีบมีสองหัวลูกใครวะ อ่าใส่บาตรเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปต่อ
นี่ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยว เที่ยวก่อนแตงโม เที่ยวนี้ ทุเรียนอีกแล้ว อ่า เออใส่ดีลูกเอา เออไม่ต้องไปบ้านอื่นอีกแล้ว แค่แตงโมเที่ยวก่อนก็ ไม่ต้องไปบ้านใครนี่ทุเรียนอีก อ๋อนี่มันหน้าทุเรียนลูกเปิดเทอมยังลูก
ยังครับ
อืมพยายามเรียนเก่งๆนะ อืมรักพ่อแม่มากที่สุด ตั้งใจเรียนกันแล้วกันนะลูกนะ อายุวันโนสุขังพลังขอให้หนูมีความสุขความเจริญแล้วก็ครอบครัวมีความสุขเจริญขอให้เรียนเก่งๆนะลูกนะ อืม
เดี๋ยวก่อนครับหลวงพ่อ
เอาอีกแล้ว อะไรอีกอะ
ลืม มีอีกรูปหนึ่งครับ
ฮะ มีลูก โอ้ยวันนี้เด็กวัดก็ไม่มาด้วยโอเคโอเคอนุโมทนาบุญด้วยลูกนะ ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขอนุโมทนาสาธุไปแล้วหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่ออยู่นานคงจะเอาซุ้มนี่ให้หลวงพ่ออีกแล้วมั้ง เจริญพรโยม